ถ้ารู้ว่ามีครัวนอกบ้านแล้วมันดีอย่างนี้ทำตั้งนานละ ทั้งประหยัดค่าไฟและกลิ่นอาหารกะบ่เหม็นอับในบ้านที่ล้างนั่นล้างนี่ก็สะดวกสบายสุดๆ
แถม
เวลาอยากนึ่งข้าวเหนียวกินก็นึ่งได้แล้วบาดนี้ และทำไมสาวแว่นไม่ใช้เตาแก๊สบ่ฮู้คือกัน เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างย้านเตาแก๊สนะ แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าเฮามีทางเลือกหลาย ใช้เตาไฟฟ้าก็สะดวกสบายอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้จริงๆก็ทำทั้งอาหารในบ้านและก็นอกบ้าน เวลาเร่งด่วนและขี้คร้านจุดเตาถ่านก็จะใช้เตาไฟฟ้า ถ้าถามว่าใช้เตาไฟฟ้าเดือนหนึ่งค่าไฟคงแพงมากๆเลย แว่นลองเทียบเบิ่งแล้วค่าไฟที่บ้านกับที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพแพงกว่า แล้วเดือนหนึ่งจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ ถ้าใช้แบบเต็มสปีดอยู่บ้านทุกวันจ่ายไปเดือนหนึ่ง 1,000 กว่าบาท แต่ว่าตอนนี้ใช้เตาถ่านร่วมด้วย ค่าไฟก็น่าจะลดลง ต่อไปนี้ตั้งใจจะเก็บเงินจะประหยัดเงินแล้วนะ ตั้งใจว่าจะบ่ลงทุนหยังเพิ่มแล้ว เพราะที่ผ่านมาลงทุนทำนู่นทำนี่ตลอด ตอนนี้กล้าบอกเลยว่ารายได้หลักมาจากการทำคลิป จริงๆก็อยากหานู่นหานี่ทำเพิ่มอยู่นะ แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ตอนนี้ก็มีเปิดทำคลิปสอนออนไลน์ ให้คำปรึกษาเรื่องทำคลิป เน้นว่าสอนทำแค่คลิป ไม่ได้สอนทำอย่างอื่น ไม่ได้สอนเล่นเฟสบุค ไม่ได้สอนเล่นยูทูบและติ๊กต็อก เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเรียนทำคลิปต้องเล่นโซเชียลเป็น ในคอร์สสอนก็จะมีการเล่าเรื่องของสาวแว่น ถ่ายคลิปยังไง พากย์เสียงยังไง ตัดคลิปยังไง แล้วก็เล่าคล้ายๆ แบบที่เขาลงคลิปกันในยูทูบนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะทำเป็นหัวข้อแล้วก็เล่าเรื่องไป ใครที่ต้องการฟังเรื่องไหนก็กดเข้าไปที่คลิปนั้น ไม่ได้สอนสด สอนเป็นคลิปวิดีโอแล้วโพสต์ลงในกลุ่มเฟสบุค เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเรียนก็คือจะเรียนในเวลาไหนก็ได้ ไม่เข้าใจสิ่งไหนก็แชทมาถามเพิ่มเติม และถ้าใครสนใจอยากเรียนก็เน้นย้ำว่าให้ทักมาทางไลน์แอดเท่านั้น
เพราะทักมาทางเพจบางทีเราไม่ได้ไปตอบ
แต่ก็มีหลายคนที่ทักมาถามว่าอยากมีรายได้ แว่นก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าก่อนที่จะมีรายได้ตรงนี้มันไม่ง่ายเลย
ก็ไม่ได้อยากจะมาหลอกใครว่าทำแล้วได้เงินนะ
คือแว่นน่ะได้จริงๆ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายไงทุกคน มันต้องใช้เวลาและใช้ความพยายามมากๆ ถ้าจะทำคลิปแบบสไตล์สาวแว่นเราต้องมีความอดทนในระดับหนึ่ง เพราะว่าที่สอนในคอร์สอะแว่นสอนทำคลิปแบบสไตล์ของแว่น แบบสไตล์ของคนอื่นแว่นก็ไม่ค่อยได้สอน
แว่นก็จะสอนว่าการทำคลิปแบบถ่ายอย่างนี้
พากย์เสียงอย่างนี้ ตั้งกล้องอย่างนี้นะ
แว่นจะให้ทุกคนเข้าไปเรียนกันเอง
ซึ่งแว่นทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้ว แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถแชทมาถามได้ตลอดเวลา การบริการก็มีหลายราคาให้เลือก แต่ส่วนมากเวลาแชทมาจะให้สามีตอบนะคะ เพราะว่าเนี่ยแว่นทำงานตลอดเลย
ส่วนมากแว่นจะว่างตอบตอนตื่นนอน แล้วก็ตอนใกล้จะนอน
ส่วนตอบเมนต์ก็เช่นกัน
แต่บางครั้งแว่นก็ใช้เฟซส่วนตัวตอบนะคะ
และรายได้ก็มาจากการขายของในแอปส้มบ้าง แต่ว่าก็พอได้ใช้ค่ะทุกคน ไม่ได้ขายดีอะไร มีคนนึงบอกว่าเงินอยู่ในอากาศ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นเลย สิ่งที่เราได้มาคือความตั้งใจของเราล้วนๆ อ๋อ และในคอร์สสอนทำคลิปออนไลน์อะค่ะทุกคน แว่นจะสอนเป็นภาษาไทยนะ เพราะว่าคนที่มาเรียนด้วยอะมีทั้งคนลาวแล้วก็คนไทย เพราะว่าถ้าพูดลาวอะ คนไทยบางคนก็อาจจะฟังไม่เข้าใจก็เลยพูดไทยไปเลย
เพราะว่า
คนลาวส่วนมากฟังภาษาไทยออกแต่ถ้าฟังบ่เข้าใจตัวใดมันแปลว่าหยังก็แชทมาถามได้แชทมาถามเรื่องงานก็อาจจะตอบช้าหน่อยนึงเนาะทุกคน
แต่ เวลา
แต่ตอบภายในวัน
แต่
ถ้าแชทมาตอนนอนแล้วก็มื้ออื่นพู้นได้จั่งตอบเฮาก็มีส่ำนี้เนาะ
กะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อ พอมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ส่วนใครที่กำลังเริ่มทำคลิปใหม่ๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เช่นกัน
ช่วงนี้
ช่องสาวแว่นก็ถูกปิดกั้นหลายเนาะกดติดตาม
ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเปิดการมองเห็นให้แน่เด้อ